นะฮะเราก็ต้องคอยฟังว่า
ค่ะ
ฮะ
โดยรวมแล้วคือวงเองก็ต้องฟังไปด้วยนะฮะว่า
ฮะ
ในที่สุดแล้วมันประมาณไหนแต่ว่ามันก็จะอยู่ในคอนเซปต์ของความเป็นกันเองความใกล้ชิดความเป็นส่วนตัวประมาณ
ครับ ครับเพราะว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยกำลังโฟกัสไปที่ว่า bodyslam นั่งเล่น
อืม
มันจะเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆหรือเปล่าเพราะอยากรู้ว่าสเกลคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมันประมาณไหน
จุคนได้เท่าไหร่พี่
ถึงใช้ชื่อนั่งเล่น
คือถ้าเทียบกับ Life in Crime ก็เล็กกว่ากันเยอะเลยฮะจาก 70,000 กว่าคนก็เหลือรอบละ
ค่ะ
3,500 คนเท่านั้น
โอ้ก็
3,500 คน
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยเราจะไปหาสถานที่ที่ไหนที่มันทำให้รู้ความรู้สึกว่า bodyslam กับคนดูไม่ห่างกันมาก
คือในที่สุดเราก็ไปลงตัวที่Exhibition Hall 1 ที่ Impact
อ๋
Impact โอ้โหก็ถือว่า
นะครับ
อ
ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว
ก็ค่อนข้างใหญ่ฮะแต่ว่าด้วยไอเดียในการตกแต่งทั้งหมดเนี่ยเราจะพยายามให้คุณเดินเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับผม
ลืมไปเลยว่าอยู่ใน Exhibition Hall อะฮะมันจะถูกห่อหุ้มด้วยอะไรบาง
เอาละเอาละ
ซึ่งแปลว่าไม่ต้องห่วง
อย่าง
อ่าฮะ
ในการจัดของพี่เต้
ถูกต้อง
จะห่อหุ้มด้วยอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเราใกล้ชิดสมาชิกบอดี้สแลมของเรา
คือเข้าไปคุณจะเหมือนเข้าไปอีกโลกหนึ่ง
ใช่
อืม
แต่เป็นโลกที่พี่เต้กับชาว
ทำนองนั้นทำนองนั้น
bodyslam เนี่ยได้ตระเตรียมมาให้พวกคุณ
อ่า
เปรี้ยว
อ่ะเข้าไปอาจจะมีไอลอยขึ้นมา
ไออะไรวะ
ไอแบบไดไอปล่อยขึ้นมาเลย
เชยจังพี่ชาวใครเขาจะทำล่ะ
นี่ผมว่าเราเชิญเขาไปร่วมเป็นทีมครีเอทีฟ
<laughs> แล้วให้พี่ตูนลอยลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
เปล่าเราให้คนรู้สึกว่าเข้ามาเหมือนแบบอีกโลกหนึ่งไงเป็นแบบ
ใน ความฝันใช่ไหม
ครั้งแรกที่ก้าวเข้ามาอะไรอย่างนี้
อืมแล้วเราจัดวันไหนบ้างคะพี่เต้กี่รอบอะไรยังไง
4 5 6 พฤศจิกายนฮะวันละ1รอบเท่านั้นเริ่มเล่นตั้งแต่2
ครับ ครับผม
ทุ่มเป็นต้นไป
ค่ะ 4 5 6พฤศจิกาเดือนนี้
ฮะ ครับผม
กันยาตุลา
แป๊บเดียว
ใช่
บัตรหมดแล้วหรือยังคะพี่
ใกล้เต็มทีฮะ
บอกว่าใกล้มาก
ความจริงเพิ่งเปิดขายเป็นทางการไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะฮะที่
ค่ะ
Thai Ticket Major
เอาล่ะเพราะว่าผมก็เพิ่งทราบข่าวนี้
ค่ะ
ฮะ
น่าจะช้าแล้วล่ะตอนนี้
ใช่
ใช่ครับ
สำหรับคุณผู้ฟังที่เพิ่งทราบเหมือนพี่เชาวตอนนี้ลองเช็คดูที่ไทยทิคเก็ตนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนซื้อบัตรแล้วก็ถามกันมาเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้มีคนที่ได้บัตรไปแล้วเยอะมากรีบไปดูครับเผื่อ
อืม
รีบไปดู
คุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
บัตรนะคะราคา 3,000 2,500 2,000 1,500 และ 1,200 บาท
ครับ
พี่นูนคะพี่เต้คะหนูมีเรื่องถามว่าหนูซื้อบัตร 1,500มาค่ะ
เป็นอะไรหนูเสียงเป็น ค่ะลูกแล้ว
มันต่างจากบัตรตรงอื่นยังไงอะคะ
บัตร 1,500 ก็ไกลกว่า 3,000 นะครับ
จบนะน้อง
เออหนู มันมีคนถามมาจริงๆพี่เต้เราไม่รู้จะตอบยังไง
ว่าอย่าง
จบนะไกลกว่า
เออ
1,500ไกลกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไกลกว่า 3,000 หนูเก็ตนะลูก
ถูก
ตามนั้นเอาตามนั้นนะคะ
ครับผม ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวให้พี่ bye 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 กับแฟนๆด้วยกันเล่นอีกสักเพลง หรือยังไงได้ไหมคะ ไหวไหมพี่ยอด
ผมว่าเขาแบบพี่ยอดกับพี่ตูนนี่เขาเล่นได้อยู่แล้วแต่ผมอยากให้พี่ตูนเนี่ยได้ทักทายคุณผู้ฟัง
อืม เออ
หรือว่าแฟนคลับ
อยากฟังเสียงพี่ตูนบ้าง
อยากฟังเสียง
ใช่อยู่ดีๆปอจะมายัดให้เขามาเล่นอะคูติกเหมือนร้านอาหารไม่ได้
อ่ะ พอเขาบอกว่าพี่เนี่ยแฟนคลับบอกว่าพี่เหนื่อยแล้วเข้าคลื่นทั้งวันเลยปล่อยให้เขาไปพักผ่อนเถอะค่ะเนี่ย หรือฉันก็ดูเป็นคนไม่ดี
แกพักผ่อนบ้าง
เออหนูแฟนคลับมาพักผ่อนก่อน
แกตามเขามากกว่าเขาอีกนะด้วย
พี่เพิ่งได้เจอมันเป็นสิทธิ์ของพี่
ถูก
พี่ตูนค่ะพี่ยอดค่ะวันนี้ประเด็นพูดคุยของเราคือเราให้น้องๆคิดคำพูดให้ bodyslam พูดบนเวทีเผื่อว่าพี่จะเบื่อสิ่งที่มีมา
อืม
นี่คือสิ่งที่แฟนคลับเราคิดให้ นะคะคำแรกคือ
คำแรกคือ ขออนุญาตเรียกทุกคนว่าชาวbodyslamว่า น่ารักอ่ะ
พี่ตูนจะพอได้
อันนี้ผ่าน
พี่ตูน
อันนี้ผ่านอะไรครับ
ผ่านไปพี่ตูน
อันนี้ผ่านอะไร
พี่ตูนพี่ตูนคงแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตรงนี้
รู้สึกไม่เห็นด้วย มันไม่ใช่นะคะทางเราไม่ใช่
ครับผมตอนนี้แบบมีคำ
แต่ดูพี่ยอดเหมือนอยากจะพูดนะฮะ
<laughs> แต่พี่ยอดพูดได้พี่ยอดพูดได้
จริงๆเป็นมึกไอชัดมากกว่ามึก
<laughs> ถ้าพี่ชัดมาโอเค
เดี๋ยว นั่งเล่นอาจจะเกิดขึ้นได้ต้องไปติดตามมีคำถามว่าคอนเสิร์ตนี้พี่ตูนจะปีนอะไรอีกไหมคะพี่
ก็แล้วแต่พี่เต็ดว่าถ้า สร้างสิ่งปลูกสร้างให้
พี่จะพยายามไม่ให้มีอะไรที่เกี่ยวก่ายได้เป็นอัน
เออ
คือ
ขาด
ครับผม
สิ่งปลูกสร้างในแนวดิ่งอาจจะไว้
เพราะผมไปแน่
จะไม่มีเลยฮะทุกอย่างจะดูราบเรียบหมดฮะ
ก่อน นะคะ
นะครับผม
ค่ะเด็กๆคอยดูในงานพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่นะหลายคนเป็นห่วงพี่ตูนบอกว่าพี่ตูนครับจัดถึง3รอบ
อืม
ไม่กลัวพลังหมดเสียงแหบเหรอครับพี่เพราะว่าทุกรอบเนี่ย
อืม
ผมเห็นพี่ก็เต็มที่ตลอดเลย
นั่นน่ะสิว่า
ก็จะต้อง เหมือนเราก็ต้อง warm ดีๆ warm up ดีๆแล้วก็ช่วงนั้นเราจะผมก็จะไม่ได้ทัวร์คอนเสิร์ตเว้นไปวักไปสัก ครึ่งเดือน
ก็ต้อง save ตัวเองด้วย
พักพักผ่อนเต็มที่เพื่อ
ครับ
อือหือ
ที่จะ ให้สามรอบที่ดีที่สุดนะครับ
แต่ว่าเวลาพี่ตูนซ้อมคือวง bodyslam เวลาซ้อมอยู่ในห้องเนี่ยนะฮะผมว่าบางทีหนักกว่าเล่นจริงอีกนะฮะเพราะว่าซ้อมเนี่ยมันยาวกว่าไงฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเห็นผมเห็นเขาซ้อมกันเนี่ยเริ่มบ่ายๆนะฮะ
โอ้จริงด้วย
ครับ
แล้วก็ไปเสร็จกันตอนประมาณเนี้ยตีหนึ่ง
ค่ะ จริงเหรอคะพี่
แล้วร้องเต็มตลอดนะฮะ
ไม่กินข้าวด้วย
ไม่กินฮะไม่กิน
นี่แกใส่ใจรายละเอียด ทั้งหมดทำไมไม่ใส่ใจเขา
แกไม่ผมไม่ใช้ตีกลองโยกอยู่ไม่หิวเองนะ
แกใส่ใจประเด็นความทุ่มเท เวลาอะไรแกรู้กินเขาทำไมวะ
รู้ แต่ว่าเรื่องหิวมันก็มีส่วนคนเราต้องออกแวะมากินข้าวบ้างอะไรบ้าง
แต่อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ซ้อมเนี่ยอาหารจัดเต็มตลอดโดยเฉพาะช่วงที่ซ้อมที่บ้านพี่ตูนนี่โอ้โหเมนูนี่แบบ
ตรงนี้
วิจิตร
ไก่ย่างอะไรนะที่วันนั้นคุณซื้อมาให้กินอร่อยมากเลยอะ
ไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างอะไรมันเห็นพี่กบเขานำเสนอมากเลยตอนนั้นนะ
นิดนึงแอบตกใจพี่ตูนกินไก่ย่างฉันตื่นเต้น
หนังกรอบหนังกรอบ
ข่าวสวนฟาง
จำไม่ได้แล้วเนี่ยมีหลายเจ้ามากแถวบ้านอร่อยครับ
จำไม่ได้อ่ะ อ๋อมีหลายเจ้า
คือดังนั้น
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเวลาซ้อมดนตรีเนี่ยจะไปซ้อมที่บ้านของตูนแล้ว
ครับ
ช่วงเดือนที่แล้วครับช่วงเดือนที่แล้ว
หรือว่าส่วนใหญ่
เดือนที่แล้วเริ่มซ้อมกันในบ้านตูนตลอด
ซึ่งบ้านตูนตอนนี้มีห้องซ้อมเลย
ไม่คือห้องนั่งเล่น
แกนี่ก็ใส่ใจรายละเอียดเขาผิด
อ๋อ
คือห้องนั่งเล่นแล้วทีนี้เราอยากได้บรรยากาศเป็นเหมือนว่าคือคอนเสิร์ตเนี่ยมันเริ่มจากความสนุกความผ่อนคลายคือถ้าเราเริ่มต้นด้วยการเข้าไปอยู่ในห้องซ้อมสี่เหลี่ยมทึบๆเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบ
จุดอีกแล้วแกจะไปรู้ทำไม อืม
มันผิดละ มันผิดจุดประสงค์
นี่
มันผิดวัตถุประสงค์
สิ่งที่พี่อยากจะบอกให้คุณผู้ฟังเขาได้ทราบ
เท่จัง
ที่มาของเนี่ยนั่งเล่นตรงนี้
เขามานั่งเล่น
ถูก
ก็เลย
พี่เชาเท่จัง
โคตรฟุกเลยโคตรฟุก
คิดว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยกันไปนั่งคุยกันไปนั่ง กินข้าวกันไปนั่ง
สบาย
เล่นเพลงของเราเนี่ยอาจจะ